มาเรามาต่อให้จบตีบอสที่เหลือหลัง hard mode เริ่มกันด้วย slime ใช่ไหมรู้สึกว่าผมจะไปหาโอ้นี่ไงคราวที่แล้วเราไปได้ของ summon บอส hard mode มาซะเยอะเลยใครที่ยังไม่ได้ไปดูก็ไปดูก่อนนะทุกคนนะมันจะได้ดูรู้เรื่องอ้าวไปกันต่อเลยพี่เอายังไม่ได้เปิดไอ้นี่ก่อนวะเนี่ยเจริญพร อ่า ได้นี่อีกช่องหนึ่งบอสตัวแรกที่ทุกคนจะนิยมตีกันใน hard mode นี่รู้สึกว่าจะเป็นอ่า queen slime ใช่ไหมเออแต่อันนี้เรามีของ summon mod ไอ้นี่ไง summon บอสซัมเมื่อกี้ผมพูดว่าอะไรวะแต่อันนี้เรามีของพวกนี้แล้วไงเรา summon เลยมามานี่ชื่ออะไร Mechanical Eye พี่มา พี่มาพี่เอาไหมตอนนี้ผมรีบผมรีบผมรีบพี่วันนี้ผมรีบจัดผมไม่มีเวลาให้พี่ทั้งวันนะเว้ย เราต้องตีตัวไหนก่อนวะตัวสีตัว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 นี้ป่าวะ เฮ้ยเดือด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  อ่ะ เอาเกิดพอดีไอ้บ้าเอ้ยลืมไปว่ามี mod ไอ้นี่ โอเคทุกคนคือคลิปนี้ผมไปเพิ่ม mod อีก mod หนึ่งมาคือ mod ให้มันแบบว่า cooldown เวลาเกิดแค่ประมาณ สองสาม วิปกติถ้าไม่ใส่ mod ใช่ป่ะถ้าเราตีบอสแล้วเราตายอ่ะบอสมันจะหนีเว้ยเออแล้วเราต้องมาตีใหม่แต่เมื่อกี้คือตายปุ๊บเกิดปั๊บเลยอ่ะบอสไม่ทันได้หนีอ่ะอันนี้คือมันโกงมะวะอ่ะต่อไปเราไปตีนี่ดีกว่า เขาเรียกว่าอะไรวะไอไอบอสหมูเออทุกคนผมลองไปใส่ mod ไอ้นี่มาเว้ยเวลาเราใช้ของ summon บอสอะของ summon มันจะไม่หายไปเว้ยเผื่อเราไอ้นี่ไงเผื่อเราแบบว่าตีบอสอยู่แล้วเราตายอะไรเงี้ยแล้วเราจะได้ไม่ต้องไปหาของ summon ใหม่ไม่งั้นมันยุ่งยาก ไม่น่าจะยากปะ แต่ก็เอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ย พี่ผมต้องสร้างแพลตฟอร์มปะวะ หรือลองใช้อะไรตีไปหนึ่งไปหนึ่งอาจจะต้องใช้นี่ไงเออนี่ช่วยได้ เฮ้ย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  โอ้โห เหม็นตึงโอ้โอ้ my god ผมว่าผมประมาทไปไม่ได้ละนี่แล้วของ summon มันหายอ่ะพี่มันต้องทำยังไงให้มันอยู่วะเฮ้ยอะไรวะมาเราฟาร์มของ โอ้ นี่นี่คืออะไร solar eclipse เหรอ solar eclipse คืออะไรวะสุริยุปราคาเหรอเราเราฟาร์มของจากพวกนี้ก่อนแล้วกันเผื่อจะได้อะไรดีๆ
พี่จ๋า น้ำจะแตก ไม่ไหวแล้ว
โอ้โห กว่าจะเช้าให้โคตรนานเลยพี่เอ้ยแล้วของอะไรมันเต็มเลยวะเนี่ยเดี๋ยวพี่ผมไปเก็บก่อนของมันจะหายไปวะถ้าเราไม่เก็บอ่ะ เป็นยังไงของมันจะหายวะอุ้ยอะไรวะเนี่ยเป็นยังไงเป็นยังไง โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีอย่างงี้เดี๋ยววะโอ้โหเอ้ย นี่อะไร ว้าว เฮ้ ฮะ ฮะฮะอะไรมันคืออะไร ฮะ ฮะ อะไรวะเนี่ยมันคืออะไรของแปลกๆเพียบเลยเว้ยเฮ้ยคนไทยไม่เคยเจอเว้ยทิ้งๆไปอะไรไม่รู้มันทำอะไรได้ไม่เข้าใจ แล้วอันใหญ่อย่างนี้มันมีด้วยเหรอวะเกม Terraria เฮ้ยมันใช่เหรอวะเนี่ยทุกคนดูดิเนี่ยหน้าตามันเหมือนของที่มันอยู่ใน Terraria ปะมันไม่ใช่ปะวะเนี่ยอันนี้อีกอันนึง ไอเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรอะไรพี่พี่พี่ของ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 หายวะ ไม่หายโอ้โห โอ้เจริญพรไอ้บ้าผมไม่คิดว่ามันจะไหลจอกๆมาอย่างนี้ไงนี่ทุกคนดู มันเหมือนของที่มันอยู่ใน Terraria ไหม หน้าตาอย่างนี้มันไม่ผมไม่เคยเห็นนะเว้ย อะไรวะ เฮ้ยเดี๋ยวพี่พี่พี่อ่ะมาทุกคนหลังจากที่เราฟาร์มของมา ของที่ได้ก็มีแต่ของกระปิดกระปอยอะไรก็ไม่รู้เฮ้ยแต่เราได้อันนี้มานี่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 ของไว้ summon บอสคือผมไปลง mod อีกตัวหนึ่งมาก็คืออย่างที่ผมบอกคือ mod ไอ้นี่เว้ยอะไรวะของมันจะมี item ที่สามารถ summon บอสได้ไม่จำกัดก็คือ item แบบนี้นี่เราได้อะไรมาอีกนี่ Rod of Harmony เอาไป warp อ่านี่ใช่มันไม่ได้ชื่อว่า Rod of Discord หรอวะผมคิดว่ามันชื่อ Rod of Discord ไม่ใช่หรอวะแล้วหน้าตามันไม่ใช่เป็นอย่างนี้ด้วยอันนี้มันดูอลังการกว่าเดิมอะหรืออะไรมันพิเศษกว่าอันอื่นเหรอก็ไม่มีอะไรพิเศษแล้วมันก็มีแค่เนี้ยไอ้บ้าเอ้ย มาเราในเมื่อเราสามารถ summon ได้อย่างนี้เราก็ summon เล่น มันแรงจังวะหรือว่าอะไรมันอ่ะฮะ ทีเดียวตายเลยเหรอใช่เหรอวะเดี๋ยวก่อนไม่ใช่ละ โอ้ย เนี่ยเฮ้ยมันใช่เหรอวะเดี๋ยวก่อนมันนะมันหนึ่ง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 ไอ้นี่มันบ้าละบ้าละบ้าละ หรืออะไรเป็นเพราะผมไม่อยู่ หรือว่าผมต้องไปอยู่ที่ทะเลวะ ได้อยู่ป่าวะได้อยู่ป่าวะได้อยู่ป่าวะ ได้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 เร็วจังวะ ว้าวเออเออว่ะเชื่อวะเหมือนอยู่บนบกแล้วตีทีเดียวตายเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย พี่เป็นหนึ่ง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  ผมประมาทไปเองไม่ได้ละ <laughs> ตียากนี่หว่าอันนี้คืออะไรเนี่ย ฮะ ฮะพี่เป็นใครเนี่ย พี่ พี่เป็นใครวะเดี๋ยวก่อนแล้วนี่คืออะไร ต้นหอมแล้ว กลายเป็นสลามเดี๋ยวผมอยากรู้ผมตีตายมันจะเป็นยังไงหรือหรือผมกดอีกรอบมั้งวะ ฮะ ฮะ มี summon มามัน summon กลับด้วย เอา มันจะตายให้ปะวะเนี่ยวันนี้ โอ้โหโคตรเสียเวลาพี่พี่กลับบ้านเกิดพี่ไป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 เพราะฉะนั้นเราตีบอสไปแล้วตัวหนึ่งคือโอ้โหมึงตีไปแค่ตัวเดียวเหรอวะ เฮ้ยอะไรอะเฮ้ยไอ้นี่ที่ summon Moon Lord ที่ summon Moon Lord ใช่บอ อ๋อแล้วมัน summon จริงไอ้บ้าเอ้ยผมคิดว่ามันต้องไปตีไอ้นู่นไอ้นี่ก่อนพี่อย่าเพิ่งดิพี่เอาตั้งแต่ต้นเลยเหรอวะตีนี่ก่อนเราตีนี่ก่อนอ่ะเผื่อๆเราอาจจะได้ไงเราจะแบบว่า top form top form top one อ๋อโอเคเราได้ summon Moon Lord มาก็ถือว่าดีไปรับทราบครับจ้า เฮ้ย เฮ้ย ไอ้นี่มันไอ้นี่ปะ ว้าวโหเจริญพรแล้วพี่เอ้ยของดีอีกแล้วครับของดีอีกแล้วขุดมันเลยทีนี้ ไหนดูดิเราคราฟอะไรได้ อ้าเอ้า แล้วเอ็นวิวมันทำอะไรได้เดี๋ยว อ๋อไม่แล้วแรกนี้มันอะไร เฮ้ยเล่นไม่เป็นเว้ย Terraria ไหนไหนไอ้ไกด์ผมอยู่ไหนวะเดี๋ยวก่อนเอาแล้วไกด์ผมอยู่ไหนวะเนี่ย ไม่มีสิทธิ์ได้ผุดได้เกิดเลยหรือไงต้องสร้างบ้านให้ไกด์อีกไอ้บ้าไกด์ไกด์อยู่นี่ผมจะได้ แต่ว่าถามได้ว่ามันสามารถเอาไปทำอะไรได้บ้างนะครับนี่เป็นโต๊ะพี่ เก้าอี้ ประตู อ่านี่แหละ อ่ะแค่นี้ไกด์เราก็มีบ้านอยู่อย่างสงบสุขแล้วปะ ปักไฟให้เขาหน่อยเออสวยจัด เดี๋ยวพี่เป็นใครพี่มาอยู่บ้านนี้วะผมโอ้โห ผมให้อีกคนนึงมาอยู่แล้วนี่คืออะไรอีกเนี่ยอะไรวะเนี่ยจะมาตีบอสสุดท้ายได้มาสร้างบ้านให้คนดูซะงั้นไอ้บ้าอีเอาไกด์นะเว้ยไม่ต้องเอาคนอื่นมาแล้วไกด์ผมมันอยู่ไหนวะเนี่ยหรือว่าโดน โดนฝังไปแล้วเหรอ ใครมาอยู่ ผมไม่ได้ให้ลุงมาอยู่แล้วลุงไปเจอตรงลาวาทำไมล่ะโอ้ยนี่โอ้โหเอ้ยแล้วถ้าไกด์ผมมานี่มันจะเดินเข้าบ้านยังไงวะโอเคเอาเป็นว่าผมขอตัวไปฟาร์มก่อนแล้วกันทุกคนให้มันพร้อมสำหรับการสู้บอสนะเพราะว่าถ้าเอา footage ตอนฟาร์มมาผมว่าคลิปมันน่าจะยาวแล้วมันน่าจะน่าเบื่อนะเพราะนั้นผมขอตัวไปฟาร์มแล้วค่อยกลับมาอีกทีตอนพร้อมสู้บอสเลยดีกว่า ไป เฮ้ยผมอยากได้ฟองน้ำซับลาวาโอ๊ะ อะไรอะ ฮะเมื่อกี้อะไรวะนี่ทุกคนผมไปฟาร์มมาเว้ยนี่ผมได้อะไรมา ชุดเกราะเต็มตัวครับผมแล้วก็พวกอะไรกัน นี่ของ summon บอสเอ้ยแต่ยังไม่ได้ฟาร์มหัวใจเลยเอาไม่รู้เราลอง summon ก่อนไหมเฮ้ยเราไปไอ้นี้ก่อนดีกว่า Queen Slime อ่ะมา Queen Slime พี่มาแป๊บเดียวจบตอนนี้วันนี้ผมรีบเว้ยวันนี้ผมรีบเว้ย อู้หูตดเลยบ้า อุ้ยเยอะนี่ว่าทำไมของมันเยอะจังวะ ได้ของ summon King Slime มาอันนี้เราไม่ต้องเอาอะไรมากเราเราตีไปแล้วเราเหลือแต่บอส hard mode อะโอเค hard mode ตอนนี้เราตีไปแล้วสองตัวรับทราบครับจ่าแล้วเมื่อไหร่ไกด์ผมมันจะมานั่งที่บ้านวะเนี่ย เอาแค่นี้แหละแพลตฟอร์มสองอันแล้วสามอันพี่มาพี่มา ก็ง่ายนี่หว่า คิดว่าจะยาก ไม่เป็นไรมีล็อตวู้ โอเคก็ง่ายอยู่โอ้ยง่ายเลย โอ้เอ้ยแค่เนี้ย โอ้พี่ครับมันจะเกินไปแล้วเอามาอีกตัวหนึ่งก็ได้มาไอ้คาร์เข้าไอมา แก้ตัวครั้งที่แล้วที่เผลอโกงไป อ่ะตายหนึ่งทำไมมันง่ายจังวะ เดี๋ยวก่อนดิทำไมรอบแรกไม่ง่ายอย่างงี้วะ เฮ้ย เฮ้ยทำไม หนึ่งตัว สองตัว สาม สามตัว ขาดไอ้หนอนไอ้หนอนมันคราฟยังไงวะ ไอ้บ้าเอ้ยไม่รู้อีกว่ามันคราฟไงเจริญพรเถอะคุณพี่ ต้องไปเปิดวิกิพีเดียดูอีกปะเนี่ย So of light so of night what the เฮ้ย ในเมื่อ เราไม่ เราขี้เกียจไปหา Soul of Night งั้นเราก็อันนี้อะไรวะเนี่ย อยู่ๆก็น่ารอไอ้บ้าเอ้ย งั้นเราก็ไปตีบอสนั่นดีกว่าไอ้หมูไอ้หมูดุกดุยไหนว่าหมูดุกดุยนี่ไง Go to the sea มาเลยครับพี่ ครั้งนี้ผมไม่แพ้พี่ละ แพลตฟอร์มเราไม่ต้องสร้างก็ได้ปะเฮ้ยแป๊บเดียวเราก็ตาย เดี๋ยวเดี๋ยวเรามียาอะไรเรากินให้หมดว้าว ไม่เป็นไรเราถึกแล้วเรากินยาเราโดบแล้วเราโดบ เฮ้ยเดี๋ยว โอ้ดาวมันดาวมันมีเวลาบินจำกัดด้วยเหรอวะ ผมคิดว่าคิดว่าไม่มีพี่อย่าพึ่ง เดี๋ยวทำไมฮะ ไม่ดาวมีจะ ดาวมีเวลาจำกัดด้วยเหรอวะ โอเคก็ยังรอด ปกติดาวมันไม่มีเวลาจำกัดไม่ใช่หรอหรืออะไรอะแล้วทำไมตอนนั้นผมบินได้ไม่จำกัด อันเนี้ย มันอะไรอะหรือว่าเราใส่ของไอ้นั่นหรอของ Empress of Light อะที่มันเป็นที่มันเป็นไอ้นั่นอะเป็นปีกเหรอหรืออะไร น่าใช่ โอเคจบหนึ่งตัวไม่ใช่จบอีกตัวหนึ่ง Go home World Cup ไอ้บานอ Go home Go home พี่จะพุ่งไปไหนล่ะ อีกหนึ่งตัวครับผมมา เราฟาร์มของจากไอ้คิงคลามก่อนก็ได้วะ นี่หรือนี่วิธีการฟาร์มของของฉัน พี่ว้ามาพี่ว้ามา ว้ามา อืมนั่นแหละอ่ะทั้งวันอ่ะพี่ทั้งวันอ่ะ อย่างนี้ผมได้ทั้งวันอ่ะ จะว่าผมจะได้ของ summon บอสอ่ะเอ้ยเนาะพี่เนาะอ่ะแล้วนี่ผมไปฟาร์มมาเกือบเกือบชั่วโมงนี่คือของที่ผมไปหามาได้ทุกคน นี่อ่ะเรามาแยกก่อนบอสไหนเรายังไม่ตีบ้างอันนี้ golem Pantera แล้วก็ไอเดียขอบที่ค้างไว้ แล้วก็มูลอด อ่ะ ทุกคนจะเห็นได้ว่ามันยังขาดบอสอะไรอีกหลายๆตัวเลยนะเว้ย มันจะเป็นไอหนอน ไอหนอนเหล็ก อีกา มีแค่นี้เหรอ เออว่ะ ขาดแค่หนอนเหล็กกับอีกาเหรอ ใช่เหรอวะ มันน้อยขนาดนั้นเลยเหรอ เอาไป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  ตีก็ตีวะ ไปอันดับแรก อ่ะ ไอบอสหนอนเดี๋ยวเราค่อยไป craft ก็ได้ปะเพราะว่าเรามีนี่แล้ว เรามี Soul of Light มาแล้ว เอ้ย Soul of Night แล้ว เดี๋ยวเราค่อยไป craft เอาก็ได้ มา อันดับแรกเราตีไอบอส golem ก่อนเลย มา พี่มา พี่ตื่นมา พี่ตื่นมา ทำยังไงอ่ะพี่ มันใส่ยังไงอ่ะ มัน summon ไงพี่ พี่ครับ มัน summon ยังไงครับเออแล้วแต่ไม่เอาก็ได้วะ อะไรวะ อะไรวะเนี่ย หรือว่าเราต้องตีแพนเทล่าก่อนเหรอ โอ้ยเจริญพร มาทุกคน พร้อมเสมอเผลอสมอมละมา ไปเว้ย ไป แพนเทล่าเราไม่ต้องสร้างอะไรเยอะ สร้างแค่เป็นหลุมลึกๆก็พอ เป็นหลุมทางตรงลึกๆ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ แพลตฟอร์มสำหรับสำหรับ ตีกับมันนี่แค่สร้างรูเฉยๆ อ่ะ พอไม่เอาอะไรเยอะ มาเหอะพี่แพนเทล่า โอ้นิ่มนิ่มจัด นิ่มจัด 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 อุ้ยแรงเหมือนกันนี่หว่าเอา โอ้โหโคตรง่ายอะไรวะเนี่ยโอ้ยทำตัวโคตรดอกบัวเลย เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วมัน drop อะไรมา อันโคตรใหญ่เมื่อกี้ พี่เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้พี่ drop อะไรมา ขึ้นไปอยู่ข้างบนแล้วกัน <laughs> ทำไมมันอันใหญ่อย่างนี้แล้วมันคืออะไร มันมีด้วยเหรอใน Terraria เพราะว่า ลักษณะภาพมันอ่า slime summon อีก ลักษณะภาพมันไม่เหมือนกับเกม Terraria เท่าไหร่อ่ะ น่าจะน่าจะมั่วลองกินดูดิ กินไม่ได้ด้วยหรืออะไรผีหลอกเหรอคุณสามารถสลับมาระหว่าง Night และ Pumpkin Moon อ๋อ อันนี้เป็นหนึ่งใน mod summon ไอ้นี่นี่หว่า หนึ่งใน mod summon บอสเหรอ น่าจะเอาไว้ summon event ไอ้นี่ปะไอ้ moon moon เขาเรียกว่าอะไรไอ้ไอ้ฮาโลวีนอะ เออ น่าใช่ อ่ะ ถือจบไปละอะไรวะแพนเทล่าตีโคตรง่าย ไอ้บ้าเอ้ย เฮ้ย เราไปตีนั่นด้วยเลยดีกว่า golem golem เราไปตี golem ด้วยเลยดีกว่า แล้วมันอยู่ไหนอะ golem ทุกคนจากที่ตามหามาอย่าง โคตรจะยาวนานดูดิเนี่ย โอ้โหพี่ครับ ผมคิดว่ามันจะอยู่ฝั่งนี้เว้ยผมก็เลยไปหาเนี่ยทั่วทุกมุมโลกสุดท้ายมันอยู่นี่เจาะมาเส้นเดียวตรงๆเจอเลยไอ้บ้า เออไรวาซาบินี่คืออะไรนี่ เดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกัน ทางนี้เหรอเฮ้ยนี่ไงเจอแล้วครับพี่ มาเหอะไอ้นี่หาตั้งนานมาพี่ผมพร้อมแล้วพี่มาพี่มาพี่มา เออมันต้องงี้ดิวะ หนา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  ไม่เจ็บตีไม่เจ็บเท่าไหร่ เนี่ยแค่เรามีดาบเซนิสแล้วก็สบายก็จะมาหนามเหมือนกันนะเนี่ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย เอาอันนี้มาช่วยหน่อยเอาอันนี้มาช่วยหน่อยเอาอันนี้มาช่วยหน่อย เออเฮ้ยหัวหลุดหัวหลุด อุ้ยอุ้ยกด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  เออ เอาเรื่องเหมือนกันเนี่ยเสียงตายจัดไอ้บ้าเอ้ยเมื่อกี้คิดว่าจะตายซะแล้ว เรียบร้อยครับว้าเรียบร้อยครับผมแพนเทล่ากับตัวอะไรวะโกเลม กลับบ้าน พี่พี่นี่ไม่ใช่บ้านผมนี่ไม่ใช่บ้านผม หนึ่ง สองขาดอีกกี่ตัวขาดหนอน อีกามูลอดสามตัวมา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 นี่ผมอยากรู้วาซาบิคืออะไรวะแป๊บนึงนะเก็บของแป๊บอยากรู้วาซาบิคืออะไรลองดูดีกว่า เฮ้ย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 อะไรอะไรอะไรโอ้โห summon มาที่นี่ทีเดียวเลยเนี่ยพี่แล้วสี่แท่งพี่มันรวมอยู่ตรงนี้เหรอพี่อย่าเพิ่งดิเอ้ยเนาะ มันตีได้เลยวะอุ้ย เอา อันนี้คือ เดี๋ยวมาจากกลางคืนละเตรียมตัวตีบอสหนีเอ้ยตีตีบอสหนีอะไรวะตีบอสหนอนมาพี่ผมพร้อมสมอพร้อมสมอคืออะไรวะมาพี่ ไหนวะ อืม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  พี่ ไวเกิน อะไร ไวเกินไปเปล่าไวจัดแค่นี้ก็สบายมาถึงเวลาล่าบอส ไม่ได้ตีบอสละล่าบอสละมาพี่อีกหนึ่งตัวครับผม อ่าขาดมูลอดกับอีกาที่มันเก่งมากเหรอวะเฮ้ยขาดไอ้นี่ด้วยดีกว่า Empress of Light ไอ้บ้าเอ้ยเฮ้ยนี่ไงเจอละ จับจับเออเราตีตอนนี้แล้วปะ เอาดิพี่ใครไม่เอาผมเอาเองมา พี่มา มันไม่น่ายากหรอก ไม่ยากกับผีอะดิพี่ พี่ผมโดบยาเลย โอ้โหอะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ย โอ้ย โอ้โอ้โห อือหือ ไม่น่ายากไม่น่ายากแล้วเราไปไหนแล้ววะ ไม่น่ายากเท่าไรไม่น่ายากเท่าไรไม่น่ายากเท่าไร ไม่น่ายากเท่าไรตราบใดที่มันเป็นตอนคืน โอ้ยโอ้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  แตก เกือบตาย แต่ก็ถือว่าไม่ได้เก่งไม่ได้เจ๋งนะครับกลับบ้าน แย่แย่อีกหนึ่งตัวครับพี่น้องโอ้โหมันเยอะจังวะ hard mode บอสโคตรเยอะเลย Empress of Light ไปแล้วอ่าเออนี่ไงอันนี้ไงที่ผมตามหา ไอ้บ้าเอ้ยเอามาใส่แทนนี้ แล้วผมใส่รองเท้าสองข้างนะมะเขืออะไรวะเนี่ยเออนี่แหละที่มันจะทำให้บินได้ไม่จำกัดอ่ะเออโอ้โหเอ้ย เอ้าแล้วเอ้าแล้วไอ้นี่ที่เอ้าทำไมพ่อมดเรากลายเป็นสีย้อมอ่ะอ่าไอ้บ้าเอ้ยเราลองไปตีนู่นเลยดูดิป่ะเราไปตีอีกาเลยดีกว่าป่ะมาพี่มามันก็ไม่ได้ตียากป่าววะโอเชียน ผิดทางแล้วพี่ ไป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 มีนี่แล้วโคตรดี โอ้มีนี่แล้วโคตรดีโอ้โคตรดีโคตรดีนี่ไง เดี๋ยวเดี๋ยวปักไฟก่อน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  มาพี่มาอุ้ย พี่ผมโทษโทษผมเผลอเผลอโดนอ่ะพี่มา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  ไหนวะโนมโนมโนมโยมโยมโยม โยมโยมโยมมันไม่ได้ตียากนี่ ใช่ปะ เฮ้ยเขาว่ากันเขาว่ากันเงี้ย เขาบอกมันไม่ได้ตียาก อะไร drop อีกแล้ววะน่ะ โอ้ยเอฟเฟกต์อะไรเยอะแยะเลยวะเฮ้ยมันกระตุกปะวะเนี่ย ตั้งแต่ Empress of Light ละ โยมโยมโยมอุ้ยเอฟเฟกต์โคตรอลังการ โยมโยมโยม ว้าวอ๋อลืมไปถ้ามันตีอีกาเสร็จอันนี้มันมาเลยนี่หว่า โถเอ้ยเสียเวลาชีวิตอีกแก โอ้โหต้องมานั่งตีอีกไอ้บ้า ไอ้นี่อุ้ยอุ้ยไอ้นี่เปิดแล้วไอ้นี่เปิดละ ไอ้นี่เปิดให้ตีละ เออมันต้องงี้ดิวะ แตกแตก อ๋อลอยเฉยลอยเฉยลอยเฉยลอยอะไรวะลอยได้ไงอ่ะพี่ก็จะจบ อันนี้คืออะไร สัตว์เลี้ยง โอ้โหโคตรเท่ พี่กล่องเราดูกระจอกไปเลยไปไปไหนก็ไปไปพี่กล่องไปเรามาตีบอสเราเอาแค่แท่นอย่างเดียวเราไม่เอาอะไรเยอะเราแท่นไปโชว์คนดูรู้สึกเจอแต่ของแปลกๆเว้ยเนี่ยอันนี้คืออะไรอีกอะ เดี๋ยวไปนึง ฮะคือ อะไรไม่ทราบมันเงียบไป What the hell เงียบไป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 แล้วข้างล่างนี่คืออะไรนี่แอนดอนมินิเอ็นตื่นแล้วคืออะไร ไม่เข้าใจมันคืออะไรวะอะไรอะไรตัวอะไรกะ อ๋อตุ๊กตาไรฝน เดี๋ยวมัน อ้าวฝนตกเลย วันนี้ฝนตก อากาศชื้นมาก อะไรของพี่วะไปไปไหนก็ไปไป เออเนี่ยสีชมพูก่อนเลยมา ไหนอะไอ้แกมันหายแก พี่รู้ตัวอย่างเนี้ยผมมาแล้วเนี่ยฮะอะไรวะมาพี่พี่เดียวขอบพี่มาพี่มาตีกับผมก่อนนะไอ้นี่ รอไอ้นี่น่าจะนานว่ะ จบจบจบ เดี๋ยวทำไมมันตีง่ายอย่างวะเดินไม่ลดเลยเหรอ เฮ้ยผีหลอกเพราะว่าหรืออะไรขออีกทีดิ ทำไมเริ่มลดทีละหนึ่งอะ เกิดอะไรขึ้น ผมไม่เข้าใจ แล้วมันตีเบายังอ่ะหรืออะไรอ่ะแล้วมันหายไปไหนหมดวะเนี่ย เอายังไงแหลกๆนี่กำลังมา ไม่มีสักตัวมันบั๊กหรืออะไรผมกดออกนะเว้ยเฮ้ยถ้าเป็นงี้อืมออกเลยในเมื่อพี่ไม่เกิดให้ผมและผมรีบขนาดนี้เดี๋ยวผมไปวางแท่นก่อน ชาแวบอีกตัวหนึ่งครับผมขาดมูหลอดตัวเดียวมูหลอดพี่มาผมว่าไม่น่ายากปะเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมลืมเดียคอบเลยโอ้ลืมลูกพี่เดียคอบได้ไงวะอ๋อ summon ก็หาโคตรยาก ผมอยากรู้ไอ้นี่มันทำอะไรได้ฮะไอ้ดึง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 เนี่ย ฮะฮะ ทำอะไรได้อ่ะไม่รู้ช่างมันแล้วกันพี่ เรามาตีตีให้มันจบๆเถอะมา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  โดบยาเลย มา เราตีตานี่ก่อน ไม่น่ายากปะหรือเปล่าวะก็ยากอยู่ดีอ่ะโอ้ยเนาะพี่เนาะปิดตานี้เปิดตานู้น อือหือ แรง ว้าว ไม่ได้ละผมว่าต้องใช้พยาบาลพี่พยาบาลพี่ขึ้นมานี่เลย พี่ขึ้นมาข้างบน คราวนี้ผมไม่พลาดไม่พลาดกับผีเอ้ยพี่มันแรงอุ้ย พยาบาลผมตายวะ พี่พยาบาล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  พี่พี่รักษาผม <laughs> ไอ้นี่โคตรยั่วเลยวะ เมื่อไหร่จะจบวะคลิปนี้ พี่มาต่อพี่มาต่อ เดี๋ยวเราตีตาก่อนเราตีตาก่อนเราตีตาก่อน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  พี่ปิดผมผมรอพี่เปิดตาผมกับผมจะตีตาเออตาแตก มือมือซ้าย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 มือ โอ้ยเนาะตาซ้ายพี่แตกเถอะตาซ้ายพี่แตกเถอะ โอ้โห เฮ้ยอีกตาหนึ่ง อีกตาหนึ่ง อีกตาหนึ่ง โอ้โห เจริญพออ๋อ พี่ยา อืมหิวพอดี พี่หมอผมไปไหนวะพี่หมอผมไปไหนวะ หมอไอหมอไอหมอไอหมอครับ ว้าว เออไอหมอกว่าจะมาให้พี่เนาะ พี่มาพี่มา เออ โอเคตีเสร็จ บิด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  ว้าวถ้าเลือดเราหมดหลอดแรกเราจะไปฮิวกับหมอรับทราบ รับลาว โอ้ยหมดแล้วหมดแล้วพี่หมดแล้วหมดแล้วพี่ครับพี่เออ โบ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 เบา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  หมอช่วยหน่อยเนี่ยทุกคนดูเว้ยแล้วไอ้คนที่บอกว่าให้ผมไปเล่นคารามิตงคารามิตี้อ่ะพี่พี่ดูผมด้วยนะดูนี่ขนาดตี ปกตินะเว้ยนี่ไม่มี mod อะไรไม่มีบอสบอสอะไรมาใหม่นะเว้ยมีแค่ไอ้มูลหลอดโง่ๆตัวหนึ่งเนี่ยยังเอาขนาดนี้ให้ผมเล่นคารามิตี้ที่เขาบอกว่าทรมานทรมานว่าจะขนาดไหนวะเนี่ยโอ้ยมันอะไรเยอะแยะวะโอ้ย หมอหมอไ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 อหมอ ก็มาดิวะ เออเออเออว้าโอ้โหนี่ขนาดมีของดีมันยังไม่ได้เลยเนี่ยไอ้มูลงมูลอดเนี่ย มีสเต็ปด้วยไอ้บ้าเอ้ย ว้าว ไอ้หมอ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 หมอชิดหมอชิดมิดชอพี่มันจะมาจับผมทำมะเขืออะไรเหรอพี่เอ้ย ว้าว ไอ้หมอ โอ้ย ไม่ได้โดบยาขี้เกียจโดบยาเว้ยโอ้โอ้ โอ้โหหมอไอ้หมอไอ้หมอมานี่เลยหมอมานี่มา หมอมานี่มา พี่ไม่ผมไม่ได้กินกดหมา โอ้ อะไรเยอะแยะเลยวะพี่ ไอ้หมอช่วยด้วยหมอ ไอ้หมอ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 จะปุ๊บหยบหลีก หมอมันยิงมาหมอหมอหมอมันยิง เออ พี่ไม่ต้องมาจับผม โอ้โอ โอ้โอหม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 อ โอ้โอ้โหยอะไรเยอะแยะวะ ไปปรับอะไรมานิดหน่อยละ ผมไม่ได้ผมไปปรับอะไรนิดหน่อย ผมไม่บอกแล้วกันว่าผมไปปรับอะไรมา เดี๋ยวทุกคนก็รู้ มามาพี่มาก่อนเลยพี่มาก่อนเลย มันจะเก่งเกินไปละมันจะเก่งเกินตัวไปละ อุ้ยหมอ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 โอ้โห ตายแล้วตายอีกผมเติมไว้ผมเติมไว้ผมเติมไว้อุ้ย เติมไวจัดเติมไวจัด ผมเติมไวผมเติมไวพี่ซุ่มได้หรอพี่มูลพี่มูลพี่มูลพี่ซุ่มได้หรอ ซุ่มได้หรือเปล่าพี่ซุ่มได้หรือเปล่าเติมไวกว่าพี่อะเติมไวดิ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  โอ้ เติมไวดิเติมไวดิ เติมไวดิเติมไวดิ มาดิพี่มาดิพี่มาดิมาดิเติมไว หลบหลบหลบ อะไรหลบได้เราหลบอะไรหลบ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 ดอหลบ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 ดอโอ้ย พี่มาพี่มาพี่เหลือหัวใจตรงกลางใช่ไหมพี่มาพี่มาพี่มา ไหนพี่พี่โอ้ยจรวดอะไรมันเยอะจังวะพี่ โอ้ อืมอืมอืมพี่ไม่ต้องโอ้โห ตายแล้วตายอีกตายแล้วตายอีก โอ้ ว้า ว้า ตาย ฮ่อฮ่อฮ่ออุ้ยตายทีเถอะพี่ตายทีเถอะ ตายเออนั่นแหละโอ้โหไอ้บ้าเอ้ย เฮ้ย โอ้ย ทิ้งทิ้งทุกอย่างทิ้งทุกอย่างไม่เอาเลยแล้วไปไปพี่ไปเลย เอาเอาผมเห็นอ๋ออ๋อนี่อะไรนี่นิพพานเหรอไม่ใช่นี่อะไรวะเนี่ย ว้าย ว้ายจบแล้วเว้ยเครดิตอะไรมันยาวจังวะแล้วมันเครดิตมันยาวเงี้ยพี่ผมจะปิดคลิปเว้ยเฮ้ยอ่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดของ mod สุ่มของเออมันต้องงี้เดี๋ยววะจบสักทีเฮ้ยผมคิดว่ามันจะไม่ยาวเนี่ยโคตรยาวเลยพี่ไอ้บอสตัวอื่นไม่เท่าไหร่แต่ไอ้มูลอดเนี่ยคือถ้ามันไม่เอา mod เกิดเร็วมาช่วยนี่คือผมว่าทั้งวันน่ะ ผมว่า ทั้งวันน่ะแล้วนี่ก็คือบอสทั้งหมด ที่ไปตีมา โคตรยากเลยพี่เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะมันยังเหลืออีกตัวหนึ่งนี่หว่าไอ้ Bane of Cthulhu อ่ะไอ้บ้าเอ้ยจะตีได้วะเนี่ยทุกคนดูดิเวลาผม summon มามันมันลงไปแล้วอ่ะพี่ไปจบจบไปเถอะพี่กี่ชั่วโมงแล้ววะตัดยากอีกอัดก็ยากตัดก็ยากจบแล้วนะ mod สุ่มของเนี่ยไปหา mod อื่นเล่นกันต่อไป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 